อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะอย่างเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองเกือบพูดว่า Roblox อีกแล้วนะคะในส่วนของคลิปนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่ค่ะทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run กันนั่นเองนะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วถ้าถ้าใครเนี่ยได้ดูไปจะรู้สึกถึงความเกลือของเราแบบขั้นสุดนะคะหนึ่งแสนกว่าเพชร ว่าแต่ฟ้าไม่ได้สักตัวเลยนะคะคุณผู้ชมก็มาดูกันในคลิปนี้ไม่ได้มาทำการสุ่มหาคุกกี้นะคะแต่ว่าจะมาทำการสุ่มหาพวกสมบัตินั่นเองซึ่งสมบัติเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของไอ้เจ้าตั๋วสุ่มสมบัติฟรีหนึ่งร้อยหกสิบสองใบเนี่ยเราจะสามารถสุ่มได้สมบัติระดับ epic กี่อันนะคะเดี๋ยวเราจะไปแบบรวดเร็วกันด้วยเนาะนี่เห็นว่าสมบัติเนี่ยยังขาดสองอันนะคะจะเป็นผ้าคลุมวิเศษของบรรณรักษ์ขี้โมโหนะคะแล้วก็เป็นมงกุฎดอกไม้จากเทพแห่งแสงนั่นเองอ่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเกลือเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าสำหรับในส่วนของพวกสมบัตินั่นเองโอเคนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะก็ก่อนอื่นนะคะช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ยเคยบอกไปแล้วเนาะสามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอฝากเกมเกมหนึ่งนะคะอย่างเกม Cookie Run Kingdom ก็เกมนี้แหละก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ากิลด์นะคะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วอยู่ในเซิร์ฟ Dark Gogo นะคะสามารถเข้ามาจอยกิลด์กันได้เลยชื่อกิลด์ก็คือ Vampire Kingdom นั่นเองเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยจะมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ คนแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ หก ท่านเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอยกิลด์เนาะคุณผู้ชมโอเคอ่ะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ส่วนคลิปนี้มีเสียงแทรกแน่นอนนะคะเป็นพวกแบบเสียงจากข้างนอกนะคะเข้ามาในคลิปก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะโอเคค่ะก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสุ่มสมบัติในครั้งนี้กันเลยดีกว่าว่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะเกลือในส่วนของพวกสมบัติเนี่ยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพวกสมบัติกันเลยดีกว่านะคะซึ่งสมบัติได้บอกไปแล้วเรามีตั๋วสุ่มฟรีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าใบนะคะซึ่งมีเป็นในส่วนของรายละเอียดอัตราประมาณนี้เลยนะคะเห็นไหมยังขาดมงกุฎออกมาจากเทพแห่งแสงผ้าคลุมวิเศษของบรรลักษ์ขี้โมโหนะคะส่วนสมบัติที่เราต้องการสุ่มในวันนี้จะมีเป็นตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญเอามาเยอะๆก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยจะมาทำการเน้นอัปเกรดนะคะแล้วก็หนังสติ๊กของผู้แสวงบุญตัวน้อยเหมาะกับการไปตีบอสในกิลด์นะคะซึ่งแฟนเราก็แนะนำมาด้วยนะคะซึ่งอันนี้คือเลเวลอย่างน้อยมากๆนาฬิกานุ่มนิ่มของเจ้าชายลิลี่มีแล้วก็เขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตูนะคะซึ่งเราเนี่ยต้องการในส่วนของพวกสมบัติพวกนี้ในการที่เอาไปใช้ประโยชน์นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสองกว่าใบเนี่ยเราจะสามารถสุ่มได้สมบัติอะไรกันบ้างเราจะไม่สุ่มในครั้งเดียวนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะเร็วเกินเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแบบห้าครั้งเนาะมาประเดิมเลยละกันสำหรับอันแรกนะคะเอ้ยได้มาเป็นหนังสติ๊กเลยเอ้ยดีอยู่เฮ้ยดีอยู่อันนี้ไม่ดีฮะ เออ ต้องได้ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ ที่ต้องการนาฬิกาเยลลี่หมีนะเอามาเยอะๆเลย แล้วก็หนังสติ๊กจะเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ โอเค เจ้าชายเยลลี่หมีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ skip ไปเนาะ ตอนนี้ใน epic เนี่ยยังไม่ออกนะคะคุณผู้ชม นี่ดู โอเค อันนี้คือเราต้องการว่า epic มันต้องออกมานะคะ นี่จะเลเวลแปดแล้ว โอเค อันนี้แก๊งแปะก๊วยนะคะ No cheese ball โอเค อ้าว เริ่มเกลือแล้วฮะ เริ่มเล่นใจคอไม่ค่อยดีละ ไปกันต่อฮะ นี่ No cheese ball ดู อือหือ เสียงสะท้อนของบทเพลงแห่งพายุ คุกกี้ร่างทรงอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจว่าดีหรือเปล่านะคะ โอเค เอ้ย เจ้าชายเยลลี่หมีมันเลเวลแปดได้แล้ว โอเค ถือว่าได้อยู่ ผ่านไป ยี่สิบ กว่าใบแล้วใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะคะ โอเค หนังสติ๊กมาถือว่าโอเค เอ้ย แต่ว่า epic ยังไม่ออกมาเลยแฮะ อ่า พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ อันนี้คือไม่ใช่สมบัติที่เราต้องการเนาะ อ่า No cheese ball โอ้ เกลืออยู่นะเนี่ย ได้ epic มาหนึ่งอันแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อฮะ อันนี้ได้ออกมาบ่อยมากๆ เจ้าชายเยลลี่หมี เฮ้ย มาแล้ว ไอเทมใหม่นะคะ epic มงกุฎดอกไม้จากเทพแห่งแสงมาแล้วฮะ โอ้โห epic สองอัน แต่อันนี้คือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะ เขาคว้าของวิญญาณเฝ้าประตูถือว่าโอเค โอเค เอ้ย ได้สมบัติมาใหม่อยู่ถือว่าใช้ได้ ไปกันต่อฮะ ในส่วนของอันนี้แก๊งแปะก๊วยเหมือนเดิมเลย เคียวคมสุดสะพรึงนะคะ โอเค ได้หนังสติ๊กมา ชึบ อ่า โอเค ขอแค่ได้สิ่งที่เป็นแบบพวกสมบัติที่เอาไปใช้ประโยชน์ก็จะดีมาก เขาคว้าของวิญญาณเฝ้าประตูถือว่าโอเค อันนี้ก็ดีนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้แบบว่าอะไรมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรี แล้วก็พวกสมบัติอะไรอย่างนี้เนี่ยคือมันสุ่มได้ง่ายอยู่แล้วฮะ โอเค ก็ขอแบบส่วนใหญ่จะเป็น common เนาะที่มันมีประโยชน์มากๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ No cheese ball นะฮะ โอเค โอ้ย No cheese ball สองอัน อ่า อันนี้มาหนึ่งอันถือว่าโอเค มาต่อฮะ โอเค ยังไม่มี epic นะคะในตอนนี้ อันนี้คือผ่านมาเกือบจะหกสิบกว่าใบแล้วมั้งคะคุณผู้ชม นี่ไงเจ้าชายเยลเลอร์หมีมาแล้วฮะ นี่มาเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอเค ตอนนี้เนี่ยสมบัติที่เรายังขาดจะเป็นไอ้เจ้าตัวผ้าคลุมนะคะ โอเคฮะ epic ได้มาเป็นยาบรรเทาบรรจุมนต์ขลังแห่งธรรมชาตินะคะ No cheese ball โอเค อืม ไอ้พวก common พวกนี้คือไม่ได้ต้องการนะคะ โอเค ไอ้เจ้าพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย ไปกันต่อฮะ อืม โอเคฮะ เอ้ยทำไมมันเริ่มเกลือแล้วฮะ common ที่สิ่งที่เราต้องการอัพคือมันไม่มีเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อ No cheese ball นี่ออกมารัวๆเลย ของยาฟลามิงโก้ดึงดัง <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เอ้ยหนังสติ๊กมาโอเค เฮ้ยทำไม No Cheese Ball มันออกบ่อยจังเลยแฮะ อันนี้คือผ่านมาหมดไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเกือบจะเจ็ดสิบแล้วนะคะเคียวคมสุดสะพรึง No Cheese Ball เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นอันอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ No Cheese Ball เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่ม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 แปลกๆแล้ว เดี๋ยวสุ่มอีกสักรอบนึงสิ ถ้ายังไม่ได้นะคะ No Cheese Ball มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม มีแต่สมบัติที่เราไม่ได้ต้องการทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสติ๊กมาอยู่เดี๋ยวนะคะเริ่มเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว เดี๋ยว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 สุ่มคิดว่า common มันจะออกง่ายแต่ไม่ใช่ No Cheese Ball ดิใช่ไหมไหนดูซิหรือว่ามันตันแล้วว่ะนาฬิกานุ่มนิ่มนะคะคุณผู้ชมไหนดูซิ up level อันนี้ก็ยังไม่ตันนี่เนาะเขาขวายังไม่ได้ตันเลยค่ะคุณผู้ชม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะคะ ยังขาดเป็นพวกผ้าคลุมวิเศษของบรรณารักษ์ขี้โมโหนะคะอ่ะไปกันต่อฮะ มาดูกันว่าได้ไหม No Cheese Ball อีกแล้ว เอ๊คนแปลว่าของของน้ำตานะคะ ได้มาแล้วอ่าโอเคยังมาอยู่นะคะ นาฬิกา โอเค โอ้น้องฟลามิงโก้สองอันเลยฮะ ตอนนี้ยังขาดแค่ผ้าคลุมนะคะ ก็มาดูกันว่าจะในในคลิปนี้จะได้สมบัติทุกอันหรือเปล่า เอาว่าเขาขวามาแล้วฮะ โอเค ได้ชิ้นนี้มา แก๊งแปะกวนนะคะ common เอ้ย นาฬิกาเจ้าชายใกล้แล้ว โอเค อ่ะ ไปกันต่อฮะ ชืบโอ้ถือว่า epic ค่อนข้างออกน้อยมากๆเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะ นี่เขาขวามา โอเค โอเคทำไมมาดูเกลือๆจังฮะ รู้สึกว่ามันเริ่มเกลือๆแล้วนะ epic เราถึงมาได้กี่อันเนี่ยเราสุ่มไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมได้มาแค่หนึ่งสองสามเออสี่ห้าหกหกอันนะคะ จากกี่ครั้งก็ไม่รู้แต่คือมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค เขาขวามา ตู้นิรภัย No Cheese Ball โอ้โห อือหือ เริ่มแปลกๆแล้วนะคะเนี่ย โอเค ไอศครีมนะคะเฮ้ยทำไมมันมีแต่ของที่เราไม่ต้องการเลย epic ออกมาอีกแล้วฮะ โอเค เขาขวาสามารถ up เป็นเลเวลแปดได้ โอเคอยู่ ไปกันต่อฮะ ผ้าคลุมจงออกมาซะ นาฬิกานุ่มนิ่ม เริ่มไปเร็วแล้วนะฮะ ชึบยัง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  epic ไม่ออกนะฮะ โอเค นาฬิกาเยลลี่หมีเป็นเลเวลเก้าแล้วนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ นี่ไงเล่าไม่ใช่พระวิญญาณนะคะ ผ้าคลุมนะคะ หมอนปักเข็ม อ่ะ เขาขวาได้มาอยู่ No Cheese Ball เขาขวาอีกแล้วฮะ อืม ถือว่าโอเคอยู่นะ ไอเทมตัวนี้ ไปกันต่อฮะแล้วอีกประมาณ ห้าสิบกว่าตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับผ้าคลุม นาฬิกา โอเค อ่ะได้มาอยู่ อืม ไอศครีม โอ้ epic ไอ้นี่มาอีกแล้วฮะ อืม แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สี่สิบกว่าใบฮะ จังหวะนี้นาฬิกาเยลลี่หมีออกรัวๆ ถือว่าดีมากๆ เออ เอ้ย มีแต่ของที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้น cheese ball ไม่ใช่ฮะ ตัด อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ โอ้โห common ล้วนเลย <laughs> อ่า ไปกันต่อฮะ สี่สิบกว่าใบ cheese ball นะคะ หนึ่ง นาฬิกา โอเค นาฬิกาเยลลี่หมีมาเยอะๆเลย ไม่ใช่แก๊งแปะก๊วย นี่ไงเรา เออ เกลือไปฮะ ไปกันต่อเลยชีสบอล เอาละ เริ่มแล้ว อืม อืม ยัง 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 epic ไม่ออกเลย epic ยังไม่ออก ใช้ไปหลายใบมากๆนะคะ จนตอนนี้เนี่ยสามสิบสองกว่าใบแล้ว มาดูกันฮะ เขาขวา นี่ไง อืม โอเค อีชีสบอลทำไมมันออกบ่อยจังฮะ ไอศครีมดวงตาของวิญญาณ ไปกันต่อเลยแบบรวดเร็วทันใจนะคะ นี่ไง แก๊งแปะก๊วย หนังสติ๊ก โอ้โห กว่าจะออกมาสักอันนึง ต้องการหนังสติ๊กมากๆนะคะ ในการเอาไปตีบอสลงกิวเนาะ โอเค โอ้โห น่าจะอัพไปได้หลายขั้นอยู่นะเนี่ย เขาคว้ามาอีกแล้วฮะ ชืบ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็น epic ตั้งแต่นั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมมันไปไหนแล้วเนี่ย ไอศครีม เสียงสะท้อน โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ คบเพลิงหัวหน้าหมู่บ้านผู้แสวงบุญ อันนี้ก็ถือว่าถามว่าใช้ไหม ก็ยังใช้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นนะ ไปกันต่อฮะ อืม เอ้ย หนังสติ๊กมา โอเคอยู่ โว้ว เฮ้ย แลรัวๆเลย โอเค อ่า epic มา แต่ไม่ใช่ผ้าคลุมนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังขาดผ้าคลุมอยู่หนึ่งอันนะคะ ที่เป็นสมบัติอันเดียวที่เรายังไม่มี โอเค ชืบ นี่ชีสบอลไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ โอ้โห ชีสบอลสามอัน มาฮะ เหลืออีกประมาณรอบหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม อ้าว โอ้โห โอ้โห ได้มาตอนท้ายนี่นะ โคตรดวงดีนะคะ คุณผู้ชม โอเค ผ้าคลุมวิเศษของบานารักขี้โมโหนะคะ เออ ถือว่าได้อยู่ โอ้โห epic สองอันเลยค่ะ จังหวะนี้ โอเค เออ อีกอันนึงฮะ เรียบร้อย ได้ผ้าคลุมมารอบสุดท้ายฮะ ต้องรู้สึกจังใสนี่ อ่ะ แล้วอีกสองเอาไปสอง สองใบเนาะ เอาให้หมด อุ้ย หนังสติ๊ก โอ้โห โคตรดีเลย อีกอันนึงฮะ เออ อุ้ย ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นเลย อ่ะ ประมาณนี้ฮะ หมดบอแบแล้วสำหรับการสุ่มสมบัติ ถามว่าดวงดีไหมสำหรับเราถือว่าโอเคมากๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากสมบัติที่ไม่ครบ กลายเป็นครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แถมโอกาสคือมันสุ่มด้วยนะสำหรับ epic แต่ก็ได้ครบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวกสมบัติกันดีกว่า ไม่อยากให้ดูพวกคุกกี้เลยว่าไม่มีตัวอะไรดีๆเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค นี่ไงสมบัติ ผ้าคลุมพิเศษเพิ่มความเร็วการโจมตีนะสำหรับสมบัติตัวนี้ ส่วนอีกอันนึง เห็นว่ามันเป็นอันใหม่ตั้งนานแล้วแหละ เป็นอะไรเอ่ย เพิ่มอัตรา critical หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความเสียหาย critical สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ที่ได้รับพลังมงกุฎดอกไม้ใช้ skill จะมีอัตรา critical เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และความเสียหาย critical เพิ่ม สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลากำหนด เป็นแบบ active item นะคะ โอเคนะทุกคนในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง ถือว่าภารกิจในวันนี้ Mission Complete มากๆนะคะ เพราะว่าสุ่มสมบัติได้ทุกอันเลย อ่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราได้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปหน้านะน่าจะเป็นการสุ่มเกี่ยวกับอะไรหรือเกมอะไร ใครที่มีแนะนำเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม